สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมครับพี่น้องจากคลิป กิน อัน ต้มปลาก้อยปลาอยู่บ้านพี่น้องมื้อกลับมาฮอดจันทน์นะพี่น้องได้หอย โข่งมา หอยโข่งเพิ่นว่าหอยโข่งเพิ่นว่าบ่แม่นหอยปังเด้พี่น้อง แต่หนุ่มบุรีรัมย์เบิ่งก็มันก็มีปนคล้ายๆหอยปังนำครับพี่น้องแซ่บๆตัวใหญ่ๆมาให้สาวนครพนมพี่น้องกับตำบักแตงจักเป็นจั่งใดขับรถมาเมื่อยพี่น้องจักแซ่บบ่แซ่บ จากกินต้มปลาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่บุรีรัมย์แล้วพี่น้องมาฮอดกันนะครับพี่น้องมาแซ่บๆเอาเข้าอยู่บ่เฮ้ย
เอาแล้วเนาะ
เอาตักข้าวให้สาวนครพนมก่อนพี่น้อง
หิวข้าวเด้
ไข่เขาก็มีพี่น้อง
โอ้ แม่นแล้ว
ฮะ อะไร
หอย
หอยอะไร
หอยปัง
นะ เอา เอา จักแซ่บบ่แซ่บเด้อ จักกินมีหยัง นี่ ผักพี่น้อง ห่วย มาพี่น้องแนวใส่เปียกหอย ซื้อไข่เขาเพิ่นมาพร้อมเพิ่นแถม บักหลาย
ไข่ข้าวมีน้ำจิ้มบ่ล่ะ
ซอสเด้ โอ้ ไปทางเขาเหรอตัวนี้ มือแตก พี่น้อง
เอามาให้ทั้งหมดนะ
แกะก่อน มือแตก
ซูม ขนาด
นะ
จิตจัด
มันเป็นยังไงหรอกมันใส่มะขามเปียกด้วยมันเป็นปากจางๆพี่น้องขับรถมามันเป็นปากจางๆกินมาแตะบ้าน ออกมาแต่พุ่นบ่ายสองพี่น้อง
ต้องมีปลากระป๋องป่ะฮะ
มีดิ
หึ
มีอยู่นะมั้ง มาพี่น้องแซ่บ นี่
มันหาตัวคือว่าบ่มี ฝอยกิน น้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มดีกว่า
นี่น้ำจิ้มเนื้อย่างเนี่ย
หึ ไม่เอา จิ้มไก่ แซ่บ ตัว
ผักขา ได้อึ่งมาแก้มือแล้วพี่น้องน้ำอื่น พี่น้อง หอบกินหอบเสือไข่มัน ครับแซ่บ ลองเว้นกินอยู่บุรีรัมย์ ยามแลงมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่จันทน์พี่น้องเนาะพี่น้อง เขาสิออกไปกินอีกอยู่เด้พี่น้องหลานสาวกลับมาจากเชียงใหม่ครับ มื้อสงกรานต์เพิ่นสิออกไปกินกันอีกอยู่
น้องตัวนี้คือมาโดนอยู่พี่
อันนี้หน่วยเพิ่นแถมเลยเฮ้ย รุ่มไข่มันแตกมา แซ่บป่ะ ถูกใจบ่
ค่อยเอาไว้ตาม กินตาม
ผักเน่า ลวกเราด้วยเหรอ โรยเม็ดถั่วเม็ดอัน ผักกระถินพี่น้อง
มันหยัง ยังดื่มบ่อยๆ
แบบ แช่เย็นเลยพี่น้องมันบ่เสียเดี๋ยว ต้องเว้นกินข้าวกับพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้อง โดนๆให้พอกันเที่ยว กินอยู่ตรงหน้าพี่น้องโอ้ แซ่บ ขนาดไปบ่ทันครบเด้นั่นพี่น้อง เดี๋ยวทางหลานอยู่เชียงใหม่อีกเพิ่นสิกลับลงไป แต่เข้ามาในบ้านก็คนเริ่มหลายแล้วอยู่เรือนแม่ใหญ่พี่น้อง ผมต้องพาเมียเอิ้นย่าพี่น้อง เริ่มหลายแล้ว ซุมน้าซุมหยังเพิ่นก็เริ่มกลับฮอดแล้ว ตอนหนุ่มบุรีรัมย์สิออกมาจันทน์นี่ครับ
คนทยอยกลับบ้านกันแล้วเนาะ เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิกลับบ้านก็ได้ ขับรถขับลา
อย่าฟ้าวกันพี่น้องรถมันตอนหนุ่มบุรีรัมย์มาบีบท้ายกันหลายคันอยู่ ครับ ผมอยาก
เห็นบ่พี่น้อง เป็นแผลในปาก เลยกินไม่อยากแซ่บปานใด
คิดฮอดลูกชายก็คิดฮอดครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเป็นแต่ มื้อคืนโทรหาหนุ่มบุรีรัมย์ แล้วก็โทรหาย่าเพิ่นเพิ่นไห้มื้อคืน หนุ่มบุรีรัมย์ก็นอนเล่นโทรศัพท์ส่วนที่นอนก็ประมาณเที่ยงคืนมื้อคืน บ่ได้ไปบวชยามเช้านำเพิ่นเลย ตื่นตี 5:30ว่า พี่น้องแซ่บ
แซ่บปากกระเสียบพี่น้อง
ไข่
ไข่ห่าง
หมองกึนมันเนี่ยกึดๆแข็ง ครับ ตรงนี้นั่น
กินไข่สามหน่วยอิ่มมา เงินตึกพี่น้องเอ้ยไข่
FC คือสิงง บ่ต้องงงพี่น้อง
งง
ยามเที่ยงยัง อัดคลิปอยู่บุรีรัมย์อยู่
ขับรถกลับเลย
ยามแลงมาอัด คลิปอยู่จันทน์พี่น้อง กินกับเมีย ซื้ออยู่โคกอีโดยเด้นี่พี่น้อง
ปลา มาหาลูกคิดฮอดลูก อิ่มเนาะ หอยก็หลาย ไข่ก็หลาย อิ่ม ข้าวหลามก็มี
กิน แกะให้ลูก ของน้องเฟิร์ส
ของยูทูบ เน็ตไอดอลอะ เป็นยูทูบเบอร์
TikTok คนติดตาม 800,000 กว่าคนเหรอ TikTok Facebook คนติดตามแสนกว่าคน
ชาเฟิร์ส ข้าวหลามประโคนชัย
ข้าวหลามพินทองเหรอ
บอก ข้าวหลามบ้านพินทอง
บ้านนมบุรีรัมย์เลยพี่น้อง ติดกันเลย โอ้วงเว้นนี่แซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้องต้มปลากับก้อยโอ้กับตำบักแตงนี่แหละตำใส่ถุงเลย แซ่บขนาด กับย่างปลานิลโอ้ยพี่น้องตัว
ไปกินตำมักแตงอยู่พุ่นมาเนาะอยู่นี่ก็เลยบ่เบิด เนาะ
ขับรถมาจากบ้านผมไม่หิวข้าวเลยพี่น้อง มันอิ่มมันแซ่บ สดน้ำโกโก้ ได้ตามเป้าอยู่พี่น้อง หน่วยใหญ่ไหมพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ กินแต่หอยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ
เออ อาปากไว้ แต่มันกินลาด
กินให้พี่น้อง ชมแซ่บๆนำกัน ใหญ่สุหัวเลยพี่น้อง อิ่มพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปตำแตงกับต้มหอยโข่ง โอ้ อันต้มหอยปังพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้ช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมนำเด้ออย่าลืมไปกดกระดิ่งพี่น้องที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับพี่น้องครับผมคลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์ก็ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ